สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เราก็จะหลบร้อนมาหาบิงซูเย็นๆกินนะคะ ที่ร้านต้นทางคาเฟ่นะคะ ร้านที่อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านเราเองขับมาไม่กี่กิโลก็ถึงแล้วนะคะนี่ให้ชมบรรยากาศภายในร้านนะคะ เขาจะมีตกแต่งด้วยของเก่าเหมือนกันดูสิคะ สามล้อเก่าก็มีนะคะ สัญลักษณ์ของ ลำปางถ้วยที่มีรูปไก่นะคะเขาเรียกว่าถ้วยกาไก่นะคะเพื่อนๆ เขาจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวกับร้านกาแฟรวมกันนะคะ โซนขวามือนี้ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยนะคะ มากินแล้วอร่อยนะคะ หมูน้ำตกอร่อยอร่อยนะคะ นี่บริเวณร้านก็ตกแต่งได้ร่มรื่นทีเดียวร่มรื่นทีเดียวนะคะ มีโซนสำหรับเด็กๆด้วยนะคะ มีโซน สำหรับเด็กๆนี่ค่ะ มีทรายให้เด็กๆมาตักเล่นนะคะนี่ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ของเก่าเยอะก็เอามาตกแต่งร้านก็โอเคนะคะเห็นเพื่อนๆบริเวณหลังร้านก็มีกอไผ่ มอเตอร์ไซค์เก่าๆก็มีนะคะนี่ ใช้งานไม่ได้เราก็เอาเป็นตกแต่ง อันนี้เขาเรียกว่ากวักนะคะ กวักเวลานึ่งข้าวเหนียวมาใส่ตรงนี้ก็มาคนๆนะคะ เห็นไหมคะ มีอะไรเนี่ยไถคาดสมัยก่อนที่ใช้กับเทียม ไถนาสมัยก่อนจะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยข้างบนเนี่ย อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะ ร้านเสริมสวยเก่าก็เอามาตกแต่งร้านนะคะข้างในก็จะมี ของเก่าเช่น นาฬิกาทีวี โทรศัพท์เนาะเห็นไหม ก็ สะสมไว้เมื่อเขามาเปิดร้านนี่เห็นไหมเขาก็มาตกแต่งร้านเป็นมุมถ่ายรูปได้นะคะ มีทั้งปิ่นโตเก่าๆนะคะนี่ ก็โอเคอยู่นะคะนี่บรรยากาศร้านก็จะประมาณนี้นะคะนี่เพื่อนๆนี่เคยเล่นไหมคะนี่ เราเอาเท้าคีบแล้วก็เดินกุ๊กกักกุ๊กกักนะคะนี่ของเล่นสมัยก่อนนี่เห็นไหม นี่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 ไมโครโฟนสมัยก่อนเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือถ้าใส่ชามอย่างนี้นี่สุดยอดนะคะเพื่อนๆชามยักษ์ชามยักษ์นะคะ ชามยักษ์ ก็ ร้อนมาหาบิงซูเย็นๆกินนะคะ อากาศร้อนนะคะเนาะเราก็ยังอยู่ที่ลำปางนะคะ แล้วก็มาหาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะเพื่อนๆวันก่อนก็มากินก๋วยเตี๋ยววันนี้พาลูกมากินบิงซูเย็นๆชื่นใจนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ